ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวญี่ปุ่นกันค่ะ เจ็ดวัน หกคืนนะคะ ในงบประมาณคนละ สองหมื่นสี่พัน บาท โดยเราจะไปกันทั้งหมด สาม เมืองค่ะ มีโอซาก้า เกียวโต และฟุกุโอกะ โดยเราจะเดินทางอย่างไร เที่ยวที่ไหน พักย่านไหน และกินอะไรกันในญี่ปุ่น ตามไปชมกันได้เลยค่ะ
เราเดินยังไม่สุดถนนนี้เลยนะ
ไม่เรายังไม่ได้ไปนี่เลยตรงคิรินเลคที่ฉันอยากมา
แล้วเราจะทำไงอ่ะ จะไปยังไงอ่ะ
ก็เนี่ยเดินตรงไปเนี่ย
อ๋อ งั้นเอาไป
เออ
คิรินเลคที่คุณอ้ออยากมา เดินมาแป๊บเดียว คุณอ้อซัดเลยมา
หวานสะใจ
ลูกพลับญี่ปุ่น
สี่ลูกพัน
ถ้าเกิด ถ้าเกิดถามว่าแพงไหม ถ้าเกิดก็ก็ราคาได้นะ แต่ความอร่อยเขาแม่งเกินราคา
โห กินเถอะ
อืม ความอร่อยแม่งเกินราคา ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่าคุ้ม นี่คิรินเลค ว้าว
จริงๆอ่ะเราเห็นในรูปใหญ่นะแต่มาจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก
แต่จริงจริงจริงๆแล้วรูปแบบเลคกลางกลางกลางเขาเนี่ย
แต่สวย
มีเกือบทุกทุกที่เลยนะ
อืม
อ่าแล้วทำให้ธรรมชาติดูครบดีชอบ
เนี่ยค่ะประมาณนี้ลุยประมาณนี้ลุย
เดี๋ยวเราจะไปที่ที่ที่โบสถ์อีกอีกหกร้อยห้าสิบเมตรปะเดินไปโบสถ์
กินยัง
นี่อ่า
<laughs>
นี่ตอนนี้เราเดินมาข้ามสะพานไม้แล้วนะคิรินเลคโอ้โหต้นสนเขานี่
ไม่สน
สวยจริงๆที่ก็มีอาคารแบบสไตล์แบบ Japanese style นะว้าวนู่นภาพมุมกว้างที่เรามาจากด้านนู้นเห็นไหมโอ้ตรงนี้ดูเหมือนกับเขาจะไว้ทำเขาเรียกนะสระไอ้ที่แบบแช่ตัวนะอ๋อนะแต่มันล้างไปแล้วเฮ้ยชิบะชิบะชิบะ <laughs> ชิบะ <laughs> ชิบะเห็นไหมนี่เป็นมุมตรงกันข้ามของคิรินเลคก็ต้องบอกว่าสวยงามจริงครับว้าวนะนี่เราเดินมาเลยคิรินเลคนิดเดียวเราก็จะมาเจอศาลเจ้า นี่แหละที่เขา ว้าว
เนี่ยต้องมานี่เลยที่แชทแชท่
นี โอ้โห
ขึ้นมาแล้ว
ดูต้นสนนี่คุณอ้อ
ไม้สน
โอ้โห ใหญ่โตมากอะ
It's very big tree.
คุณอ้อไปยืนดูดิ ไปยืนเทียบให้ดิเขาไม่รู้ว่าใหญ่แค่ไหน ขอ big size เลย big size big size โอเค
Let's compare with me.
โอ้โห
This is big girls.
ดูดูดู โอ้โห
Wow!
big มาก
It's
the big
bigger than my body.
โอ้ยใหญ่จริง นี่แหละครับ ที่เขาบอกให้มา หกร้อยห้าสิบ เมตรจากคิรินเลคนี่แหละ
เนี่ยเหรอ
ใช่ อ้อไปดูตรงนู้นเนี่ยอ้อว่าตรงนั้นน้ำน้ำร้อนหรือน้ำเย็น เนี่ยเขาจะก็มี
Check the water.
อ่าฮะ
I think hot water, sure.
no
Hot water. Hot water, hot water. But non-smoke. Oh no, cold water.
no โอเค ไป
This cold water.
อ่ะจากนี้ไปเดี๋ยวเราก็ออกจากคิรินเลคแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ทางเดินก็สุดตรงนี้ละ โอเค
เที่ยวกิรินเล็กเรียบร้อยแล้ว เสพบรรยากาศในนี้ จนอิ่มปอดละปะเดี๋ยวเราเดินออกไปเที่ยวข้างนอกกันต่ออีก เพราะว่าเรามีเวลาอีก สองชั่วโมงทุกคน free day ไปเลยวันนี้กับที่ยูฟูอินนะ ไหนๆก็มาแล้วค่ารถไฟมันแพงมาก ค่าเดินทางมันแพงมาก อยู่มันให้เต็มวันไปเลยทุกคน ส่วนมากแล้วคนก็จะมาพักมานอนกันที่นี่คืนนึงนะ คือ slow life ว่าไง โนบิตะซัง เธอเป็นไอ้นี่ดีกว่า อะไรนะซูเนโอะ <laughs> มี เอ้ยแต่ไม่ค่อยเจอฝรั่งนะที่นี่นะ ไม่ค่อยเจอฝรั่งนะ ฝรั่งจะเดินในเมือง
นี่มุมลับของอะไรยูฟูอินเนี่ย
Beautiful Corner
นี่ยูฟูคอนเนอร์
สวยมาก มีเป็ดอยู่สามตัว นอนจ้องก้องอยู่นั่นน่ะ
โอ้ยไอ้สามตัวนี้ไม่อยู่ประจำที่นะบอกให้ก่อนนะเดี๋ยวมารอบหน้าไม่เจอหาว่าไม่ใช่
<laughs> เออ
เห็นไหมนี่หมู่บ้านในหุบเขาใช่ไหม
ไม่รู้
ใช่สิคุณอ้อหมู่บ้านในหุบเขา
เอาหน้า อัน
หยาบกระด้าง
หยาบโลนเข้ามา
ไม่เอาละเบื่อละไปเดินดูดิดูดูทางเดิน
จะออกได้ไหมเอางี้ก่อนดีกว่า
ออกได้โอ้โหแม่งหน้าคุณอ้อครับ
หืม ไป
ไปทางนี้
ผ่าน Floral Village แล้วทุกคน
โอ้โห นี่ นี่มา นี่มาซับเบียร์สดกันโดยเฉพาะเลยเนี่ย
<laughs> อร่อย อร่อย ปลาหมึกอร่อย ระหว่างทางกลับ นึกว่าหุ่นนะทีแรก คนนะคะ นี่
คนนะคะ
เขาตำเหมือนงางาใช่ เพราะว่า เพราะที่รู้เพราะว่าได้กลิ่น เอ้ยแต่งาเขาเม็ดใหญ่นะ
ใช่อ่ะเม็ดใหญ่เลยอ่ะเม็ดเขาสวย
เออ หอมมาก
หนาวหอมเลยอ่ะกลิ่นออกมาเลย
คน ขนม อันนี้เป็นเนี่ยยูฟูอิน bus terminal นะตรงเนี้ย มันจะเป็นที่ขายตั๋วด้วยนะน่ะ for Oita Airport เนี่ย
เห็นไหม
แล้วก็ไปอะไรเบปปุ
ฟุกุโอกะ
เนี่ย ตรงเนี้ยเขาเรียกเบป
Airport เทนจิน
อ่า ขายตั๋วรถเครื่องบิน
เข้าไปที่สถานีได้เลย เพราะนี่คือ
bus stop ตรงนี้
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้
for เบปปุ แล้วก็นี่รถไฟก็ไปเจ็ดสิบเมตร นี่
ใช่
เนี่ยข้างในเขาก็จะมาซื้อส่งซื้อตั๋วออกตั๋วกันแหละ นู่นสถานีรถไฟดำๆ
แบบดำ
ใช่
โนโมรี่
อ่า ยูฟูอินโนโมริ
โนโมรี่
มาแล้วนี่
อ้าว
รถไฟกลับฮากาตะกันแล้วทุกคน
สาม
อันนี้รถไฟสายท่องเที่ยวนะ
สามสามสามอยู่ตรงนี้ นี่อะไร
แปด หกห้าหกเจ็ดแปด แปด เอ บี อยู่นี่ ระหว่างทางกลับฮากาตะหรือเมืองฟุกุโอกะนะ นั่งรถไฟสายนำเที่ยวก็คือสีเขียวอะโนโมริ ยูฟูอินโนมาโนโมริ นี่แล้วเขาก็จะมีการ์ดรถไฟให้เราปั๊มนะคะ คนก็มารอต่อคิวกันอยู่ข้างใน นี่นะคะ เราปั๊มมาเป็นที่ระลึกเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวก็คงมืดแล้ว เพราะเราจะถึงฮากาตะก็ประมาณทุ่มนิดๆนะคะ แล้วก็ไปหาอะไรกินแล้วก็เข้าที่พักแล้วค่ะ เพราะวันเนี้ยเราย้ายโรงแรมด้วย แต่ฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรมเดิม เอาเอาเป้มาใบเดียวก็สบายหน่อย นั่งรถไฟยาวๆไป
Two hours later.
กลับมาถึงสถานีฮากาตะต้นทางของเราแล้วนะทุกคน ทุ่มกว่านะตอนนี้
ทุ่มครึ่ง
ใช่มาเดี๋ยวเราก็นั่งรถไฟต่อเข้าที่พักกัน
โอเค
ฮัลโหล Good morning นะคะ วันนี้เช้าวันที่ สองกุมภาพันธ์สองศูนย์สองสี่แล้วนะ เมื่อคืนเราพักกันที่เนี่ยค่ะ โรงแรมเฮวาไดโฮเทลโอเตมอน อยู่แถวแถวอ่าโฮ โฮ โฮโตริ ซีเอ่อ Park นะ อยู่ใกล้ๆกับปราสาทฟุกุโอกะเนี่ย เดินไปประมาณ แปด นาที เดี๋ยววันนี้เราจะไปกันตอนเช้าเลย แล้วเราก็จะไป Seaside Park ด้วยนะคะ เดี๋ยวไอ้ตรง Seaside Park เนี่ยจะเดินหรือจะนั่งรถหรือจะอะไรก็ว่ากันอีกที แล้วก็เนี่ยค่ะ สภาพโรงแรมที่นี่คืนละพันกว่าบาทเองนะคะ แล้วก็เอ่อวันธรรมดานะ พันกว่าบาท แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยน่าจะแพงกว่านี้ ราคาแพงกว่านี้หน่อย แล้วก็มีเอ่อ coffee morning ตอนเช้าให้เราด้วย ออกมาจากโรงแรมแล้วนะทุกคน เดินไปปราสาทฟุกุโอกะกัน บึงบัวแล้วเนี่ย เพราะตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนปราสาทนั่นแหละ เขาต้องกั้น กั้นในกั้นหินเนี่ยไว้อย่างเงี้ยเนี่ย โอโฮริ อืม โอโฮริพาร์ค ไปทุกคน นี่ทางขึ้นแล้วนะ
ขึ้นไปที่ปราสาทกัน
ไป โอ้โห เช้าๆให้มาขึ้นเลย เป็นดงซากุระเลยทุกคน แต่ตอนเนี้ยมันหนาวจัด โอ้ ดอกเยอะเลยต้นนี้นี่ เช้าๆสวยๆทุกคน
ดอกใหญ่เนี่ย
อืม
เนี่ย
มีทั้งสีขาว สีแดง สีชมพูนะ
ที่นี่เขาก็เป็นสวนสาธารณะด้วย เป็นปราสาทด้วย นี่เราก็เดินกันมาอีกหน่อยนึง เราก็จะเจอสะพานไม้แล้วนะ จะขึ้นไปด้านบนที่สูง จุดสูงเขาอีกที่นึง แต่อยู่ในแอเรียเดียวกันเนี่ยแหละ นะครับ เช้าๆดีอย่าง อากาศดี คนน้อย ดูที่นี่ก็เอาหินมาเรียงเป็นกำแพง โอเคว้าว ที่เห็นความสูงขนาดนี้น่าจะ หกถึงแปด เมตรเลยนะ ไม่ใช่น้อยๆ เอาหินก้อนใหญ่ๆมั่งเล็กๆมั่งมาเรียงกันเต็มไปหมดเลย โอเค ไปเดี๋ยวเราขึ้นสู่อีกชั้นหนึ่งของกำแพงเมือง เราเดินขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับ
ไปขึ้นไปมุมสูงสุด กันสักนิดนึง ลมเย็นมาเลยค่ะ ถึงแล้ว สูงสุด อ่า
นี่เขาบอกชื่อภูเขาด้วยนะเนี่ย อิโมริ โฮโมริ เห็นไหม
มีแผนที่บอก
นี่เขาก็บอกชื่อนี่ชื่อภูเขาทั้งหลายนี่นี่ชื่อ อิโมรินี่อันนี้
ไม่ไม่เป็นภูเขาแล้วก็โอโฮริพาร์คก็คือตรงนู้นนะที่เราเห็นนู่นน่ะ
โอ้โห นี่ตรงนี้อ่า
นู่นที่บ่อน้ำอะโอโฮริพาร์ค
แล้วก็อะไรเนี่ย
Mountain คายะ
คายะอยู่นี่
นั่นนั่นที่เห็นเป็นภูเขานู่นน่ะ
เนี่ย โน่นโน่นโน่นคายะ
ต้องมาดูตามแผนที่
ฟุกุโอกะทาวเวอร์อยู่นู่นไงนั่นนะนั่นนะนั่นนะนั่นที่เราจะโน่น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 ตรงนี้เดี๋ยววันที่ไปนั่นฟุกุโอกะทาวเวอร์ตรงโน้นโน่นโน่นตรงโน้น
อืม ก็ใช่ไง อืมอืม
เดี๋ยวจะไปวันนี้
เขาบอกบนนี้หมดเลย อืม
<coughs> นี่อะไรเนี่ยไอแลนด์
โอโกชิมะไอแลนด์ฟุกุโอกะ
โอ้นู่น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 
โดม อ่า โดมก็เห็นนี่
เนี่ยโค้งๆนะนั่นนะโค้งๆนะ
อ่า ชิมะไอซ์แลนด์ นิชิพาร์คโอเค
โอเคนี่เราเห็นจากตรงนี้ได้หมดเลยเขาบอกว่าเราจะไปที่ไหนได้จากจุดสูงสุดของเมืองนี้ ว้าว
ไปเดี๋ยวไปกันต่อ ลงมาแล้วนะ เดี๋ยวเข้าไปใน นี่ ตัวอาคารกัน ศาลา ศาลาญี่ปุ่น ซากุระเยอะมากเลยนะในสวนเนี้ย เดี๋ยวฤดู อะไรนะ ฤดูที่ใบไม้ เปลี่ยนสีหรืออะไรอะ ฤดูร้อนดิ เออ คงบานสะพรั่งเต็มสวน เนี่ยมาถึงตัวปราสาทแล้วเนี่ย ไป ไปที่อื่นกันต่อ
นี่จะไปไหนคุณอ้อ
ซีไซด์พาร์ค
โดยวิธีการ
เดิน
โอเคใช้เวลาเท่าไหร่ในการเดิน
ครึ่งชั่วโมง
กี่กิโล
สามโลกว่า
โอเคไป
มันเย็นไงก็เดินไปเรื่อยเฉย
สตาร์ทเลยเลย นี่เราเดินมาถึง อะไรนะคุณอ้อชื่อตะเกีย
ซีไซด์พาร์ค
ไม่ใช่ตะเกียที่บอกให้อ่านอะอะไรเบนะ
ไม่รู้ ใครจะไปจำได้ไม่จำหรอก
เนี่ย ไปเดี๋ยวลงไปดูกัน โอ้กลางเมืองเลยนะเนี่ย ประมาณสวนลุมบ้านเราก็ไม่รู้ ว้าว โอ้โหดูบรรยากาศพระเจ้าคุณอันนี้ห้ามตกปลานะ มีป้ายเตือนเรียบร้อย ว้าว สวยงามครับ ไป <laughs> Hello สวยงามจริง
ดู
โอ้แน่นอน
เลิศ
เลิศเลอ perfect ตรงนี้ฝั่งนี้ก็เมืองแล้วนะนี่
ใช่
นี่ก็ตึกนะดูเหอะแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยโห วิวเจ้าพระคุณ
ช่างจัดสรร
ไป ตรงนี้เป็นท่าเรือ ท่าเรือ จักรยานน้ำ นี่ถึงสะพานแล้วคุณอ้อบอกเขาจะขึ้นสะพานเขาจะมีแรงก็ยังไม่รู้เลย ว้าว นะโอ้โหลงทุนลงทุนโอ้โหลงทุน ลงทุนไป มิสเตอร์โดนัท <laughs> โอ้โหมีม้าหมุนด้วยชอบใจโอเค
จริงๆต้องสั่งกาแฟดำแล้วมาเติมเอง
ตรงนี้ตรงนี้ชื่ออะไรนะ สถานที่
ไม่รู้อะ
โอเค
อย่าถามเลยใครจะไปจำได้
ราคาก็ไม่แรงเนาะ
ก็ พอๆกับราเมงอะ
พอกับราเมงโอเคเอาเชิญคุณอ้อ ไป นี่อาหารเช้าวันนี้ ไป
A few moments later.
ไปตะกี้เราถ่ายข้างในให้ดูแล้ว
ไปที่โตเกียวทาวเวอร์กันต่อทุกคนไป
ไป เดิน go go เห็นไหม
สองโลหก
ศาลเนี้ยมีเต็มไปหมดเลยทั่วญี่ปุ่นเลย
ใช่ ตรงที่เราพักที่โรงแรมนั่นก็มีเป็นศาลเจ้าใหญ่นะ
ใช่แต่วันนั้นเรามาเรายังไม่ได้
ยังไม่ได้ มันฝนตกไง
แวะ ฝนตก
เดี๋ยวตอนเย็นอาจจะไปเก็บตรงศาลเจ้าเพราะว่าวันนี้เราจะไปพัก ที่โรงแรมเดิมคืนก่อนที่เรามาที่ฟุกุโอกะ
โอเค ไป เดี๋ยวเราก็ข้ามถนนตรงนี้ละ ไปเร็วคุณอ้อเดี๋ยวนกมาปิดปิดปิดจะได้วิ่ง
ไหนได้เหรอ
นี่ไง
ตอนนี้ได้เหรอ
ไป ได้นั่นไงไปเร็วไปเร็วเร็วเร็ววิ่งใหญ่แล้ว โอเค เออเราใกล้ถึงแล้ว ดูนี่
โอ้ยดูบ้านเมืองเขาเนาะนี่ขนาดได้อาหารเช้าไปแล้วนะ
โอ้โห
ก็เดินกันไปเพราะอากาศมันเย็นมากทุกคน
เฮ้ยอันนี้เข้าใจว่าสถานทูตหรือสถานสถานทูตจีนแน่หรือเกาหลีแน่เลยเนี่ย เพราะว่าเห็นตำรวจอยู่เนี่ย ไปเราไม่ได้เข้าในส่วนห้างนะ เราเข้านี้ลงนี้โอเคไป นี่มีหอคอยนาฬิกาด้วยนะ
ใช่
ก็แต่งสวยดี
ในมันคืออยู่ในเมืองฟุกุโอกะ
อยู่ในฟุกุโอกะติดกับเพเพโดมนี่เพเพโดมอยู่นี่
อ่า
นี่เราถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน โอเคเฮ้ยเราไม่เข้าหรอกที่นี่ รู้สึกจะเสียค่าขึ้น เดี๋ยวเราไปแถวๆนี้ดีกว่า โอเค
ตีจะกินข้าวนะ
どれがいいですか？
อ่า
อ่าฮะ
これ。
อ่าดูก่อนดูก่ อน
This one?
โอเค
โอ้นี่ปลา นี่ปลาเธอนี่นี่นี่ปลาเอาปะ
เอาไหนเอาไหนเอาไหนเอาหยิบมาหยิบมา
อ่าอ่าอ่า
โอเค
はい。
What
Chicken.
chicken
อันนี้ อันนี้อะไร อันนี้ อันนี้
Beef chicken shrimp.
shrimp
Yes.
อ่ะโอเค
これ。あーい、かみさん。よいしょ。はーい。
ดูครับโอเค
อ่า how much how much
千、千、千。よ、Yes.
โอเค
พอดี
โอ
อ่า
โอเค thank you thank you ไปเขามีร้านขายของอย่างเงี้ยที่เป็นรถรถเงี้ยเต็มไปหมดเลย
ตรงไอ้นี่เลยนะ หอคอยนี่ทุกคน
นี่ไงนี่ไงหอคอยอยู่นี่ เดี๋ยวคุณอ้อก็ได้ได้อาหารกลางวันแล้วเบนโตะไปเดี๋ยวไปหาที่นั่งกินกัน เราถึงแล้วหน้า tower ที่เราขึ้นไปชมกัน ว้าวนู่นข้างบน โอเค นี่เราเดินริมทะเล ฝั่งตรงข้ามเลยนะ ฝั่งตรงข้าม tower เลยนะ เดินถนนข้ามถนนมาหน่อยเดียว นี่ไงแล้วโอ้โห ทะเลจริง ๆ เลย เรานั่งกินข้าวตรงนี้ก่อนไหมคุณอ้อเลยนะไม่ต้องถือ ไปกินข้าวก่อน
A few moments later.
ว้าว ตรงนี้เรียกว่าอะไรคุณอ้อตายเนี้ย
Seaside Park แหละ
เหรอ โอเค แต่นี่เป็นทรายเทียมนะ
โมโมริ
ที่เขามาถมออกไปนะ
โมโมชิ Seaside Park นู่นเขาต้องไปเก็บรูปตรงนู้น
โอเค เดี๋ยวจะเดินเข้าไปเนาะ อ่ะเดี๋ยวเดินตรงนี้ก่อน
เนี่ยเขาก็เดินได้นี่
โอ้โห
คืออากาศมันเย็นไง
ใช่ อันนี้ อันนี้เบอร์หนาวไม่ใช่เบอร์เย็น
เออหนาว
เบอร์หนาว อ่ะ ดูสภาพ ว้าว นี่แหละ เห็นไหม
โมโมชิ Seaside นะทุกคนนี่ริมทะเลเลย เป็นที่ที่วัยรุ่นเขามาเล่นหาดทรายตรงนี้กันนะนี่ฟุกุโอกะฟุกุโอกะทาวเวอร์ไปคุณตี go let's go to the next station
ส่วนตรงนี้นี่จะเข้าไปนี่เขาเป็น private property นะ เป็นอาคารส่วนตัวเขาเก้าโมงห้านาทีสิบเอ็ดโมงห้านาทีบ่ายสองแล้วสิบหกนี่เขาเข้าไปรอบๆคุณอ้อตรงนี้ โอเค ไป
จุด bus stop นะ ที่จะไปฮากาตะไปเทียนจิน ไปหลาย ๆ ที่ตรงนี้เลยหน้า tower นี่เขาจะมีสายบอก แล้วคนขับใจดีมากเวลาถามปั๊บลงมาชี้ให้เราเรียบร้อยเลย เดี๋ยวเราจะไปฮากาตะกัน ไปได้ทุกที่ตรงนี้เพราะเป็นจุด bus stop หน้า tower ฟุกุโอกะ tower
นี่ ตอนขาขึ้น เรารับตั๋วตรงนู้น
ตรงตู้นู่นนู่นนู่น
นี่ ใช่ แล้วจะมี number บอก
นี่นี่นี่มาเดี๋ยวให้ดู
ในรถไฟ
นี่แตะตรงนี้นะ แล้วตั๋วก็จะออกตรงนี้ นี่นี่ตั๋วที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่จะบอก number สถานีที่เราขึ้นมา อ่ะพอเราได้ตั๋วตัวนี้มาเราก็เราก็นั่ง
ลง ใช่
พอนั่งแล้วก็ นู่นตรงนู้นจะเป็นที่โชว์เงิน
นี่ นู่นโชว์เงินกับโชว์
อ่า
next station ฝั่งนี้ อันนี้คือจำนวนเงิน เราก็ดูจากเบอร์ที่เราขึ้น
はい、ありがとうございました。
แล้วก็นั่ง
เห็นไหมเทียนจินวัน
一丁目です。
เห็นไหม เขาก็จะบอก
はい、
แล้วก็ตู้ใส่
ราคา
ありがとうございました。
เหรียญ
โอเคนี่
ตู้จ่ายค่าโดยสาร
แลกตังค์ได้ด้วย ตู้นี้แลกตังค์ได้ด้วย
อ่านะแตะบัตร
แล้วที่เนี่ย
はい、はい、
ดับรถทุกครั้งที่จอด
これ、
ที่ติดไฟแดง โอเค กูด
で、
Two hours later.
นี่คือสถานีของวัดนันโชอินนะ ต้องลงนี่กิโดนันโชอิน
เมะ
มารถของ เจ อาร์ นะ ต้องเป็นสาย เจ อาร์ ไม่ใช่ subway
สีเหลือง
subway จะวิ่งในเมืองไปวัดนันโชอินกัน
มาไกลมาก
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
นี่นะไม่เท่าไหร่ เล่นอันหนึ่งหลับ นี่ทางเดินเพื่อจะขึ้นไปพระนอนใหญ่
นี่คือเป็นที่เฟมัสของฟุกุโอกะเลย
ไป อือหือเนี่ยเราเข้ามาไหว้พระกันก่อน
เฟรดดี้ไหว้พระญี่ปุ่นก็ทำอย่างนี้ ยืน
เออแล้วก็ตบมือด้วย แหมไป อ่ะ เราจะเดินไปทางไหนก่อนคุณอ้อบนแล้วก็มาเจอ แมวกวัก แล้วก็พระยืนเรียงกันหมดเลยนะ คุณกำลังก่อสร้างอยู่ ดูคุณอ้อกำลังขึ้นมาเห็นไหมตรงนี้ก็จะมีที่ ชำระล้างนะครับ ตามสไตล์ของชาวญี่ปุ่นเขา ว้าว เห็นไหม สวยงามนี่ขึ้นมาจะเจอ เทวรูปใหญ่ๆเลยซึ่งเรียกอะไรก็ไม่รู้ว่าใหญ่มาก โอ้ดูต้นนี้ดิเขาบอกต้นนี้ที่ถูกฟ้าผ่าเนี่ยคุณอ้อเนี่ย
จริงปะเนี่ย
ใช่เนี่ย
อ๋อที่นี่มันบอก
นี่แหละต้นนี้แหละที่ถูกฟ้าผ่านี่แหละนี่นี่
Why cannot take a photo?
I don't know ว้าว ทางเดินขึ้นไปนะครับก็ถือว่าสูงอยู่ในระดับหนึ่ง โอเค ไป ว้าวแต่ต้องบอกว่าสวยทุกจุดเลยนะ
ใช่
โอ้โหนี่เข้ามาในป่าแล้วนี่นะ โอ้โห นี่ไงเทพเจ้าองค์ตะเกียที่ใหญ่ๆอยู่นู้นป่ะที่เขาปั้นไว้นะ
ใช่ใช่
เห็นป่ะ
น่าจะเหมือนกัน
โอ้โห
เย็นยะเยือก
เย็นมาก
เดี๋ยวเราจะเข้าอุโมงค์นี้กันไปนะทุกคน บึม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  โอ้ข้างในมีกลิ่นธูปอ๋อเขาจุดธูปบูชากัน อืม
นี่แสดงว่าไฟ เห็นไหมมีบ่อน้ำมนต์ด้วย
เอ้ยเราไปไม่ได้แล้วว่าตรงเนี้ย
ใช่
ไปงั้นก็ออกค่ะ พอดูวัดไทยเยอะ มาญี่ปุ่นก็มาดูวัดญี่ปุ่นอีก <laughs> เนอะ เป็นสถานที่ที่ต้องเข้าอ่ะเพราะเป็นเป็น culture แล้วก็ ประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกันนะ เป็นที่รวบรวมของทุกอย่างอ่ะศาสนาเนี่ย อืม ออกมาจากอุโมงค์แล้วทุกคนนู่นข้างหลังนู่นเป็นอุโมงค์ที่เพิ่งผ่านมานะข้างในเขาไม่ให้ถ่ายรูปเหมือนกับว่ากลัวว่าคนจะเยอะแล้วมันแออัดมั้ง
เราจะขึ้นไปทางนี้หรือเราจะเข้าไปที่พระก่อน ไปที่พระก่อน
ขึ้นไปหาพระก่อนเออ
อ่ะไป
ไปพระก่อนดีกว่านี่
นี่ก็เป็นส่วนกลางนะที่เราสามารถที่นมัสการได้
นี่ ก็เงียบแล้วก็สงบ
ว้าว เห็นไหมดูด้านบน ก็โอเคสวยงามครับ
เดี๋ยวไปถ่ายหน้า
โอ้ บรรยากาศสวยงามมาก โอ้โหนี่พระนอนองค์ใหญ่อยู่นี่เองข้างบน ว้าวสวยงามจริงๆ ไปเขาบอกให้ไปรูปที่บริเวณเท้าแล้วก็ ขออะไรก็ขอ นี่ เห็นเขาตังวางแล้วก็อธิษฐาน นี่หลังจากที่เราไหว้ พระนอนเสร็จเดี๋ยวเราก็จะลงไปที่ข้างล่างกันอีกรอบนะครับ ตอนนี้เราจะไปที่ไหนต่อครับคุณอ้อ
ขึ้นรถไฟกลับฮากาตะ นะวันแรกที่เรามาแล้วงงหลงตีกัน
ฝนตกด้วย
ฝนก็ตกนี่
หนาวก็หนาวหิวก็หิว
ตรงนี้จำไว้เลยนะฟุกุโอกะนี่คือฮากาตะ station นี่เดี๋ยววันนี้คุณตีพาไปกินอะไรราเมงอะไรอิชิรัน นะ
เข้าใจว่านะเข้าใจว่านะ
อ่าถ้าถ้าเราต่อต่อคิวเขาได้นะเพราะวันนี้วันศุกร์ด้วย นู่น Canal City ที่เห็นเป็นส้มๆน่ะคืนแรกที่เรามาถึง นี่เดี๋ยวเราจะไปกิน อิชิรันราเมงร้านดังกันตรงนี้ก็จะเป็นพวก street food กลางคืนนะทุกคน เนี่ยกำลังตั้งร้านกันเลย เจอแล้วตึกอิชิรัน
ไป
แดงๆนี่เลยโคมแดง
เร็ว เฮ้ยอ้อเร็ว เอาวะเนี่ย
อ่ะแม่ได้ได้ได้
เอาวะต่อวะ
ต่อสิ
เอาไป
ตอนนี้ได้อยู่
คุณอ้อแม่งไม่รอครับ
เป็นไงพี่ตีนี่แล้วเราก็กลับมาพักที่ดิวันไฟมารินฟุกุโอกะกันอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนนี่ที่นี่นอนสบายนะเอาจริงๆถ้าเป็นวันธรรมดาคืนละพันสองพันสามวันนี้ปาไปพันเจ็ดอะเราก็ไปไง
เป็นโตะทุกวัน
เป็นโตะมื้อนี้โดนไปพันห้าพันหกเยนนะไม่ใช่ธรรมดานะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็อาบนงอาบน้ำแล้วก็ good night แล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้อง
เปิดเขา
อ่าใช่ไปสนามบินแต่เช้าเลยนะเดี๋ยวเรายังไม่รู้เลยว่าเดี๋ยวนั่งรถอะไรไปรถบัสหรือว่ารถไฟ subway เนาะโอเคค่ะ good night บ๊ายบาย
บาย
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะกลับฮัลโหล good morning วันนี้วันที่สามแล้วนะนี่เราจะกลับบ้านนะไปเช้าเราก็มารอรถที่สถานีรถไฟแล้วอ่าอันนี้เขาเรียก Airport Line นะเราจะนั่งรถไฟเข้าไปแล้วก็ต้องไปต่อรถบัสอีกสิบห้านาทีเพื่อเข้าเอ่อ Inter Terminal เพราะว่ารถไฟอ่ะไปไม่ถึงนะทุกคนต้องไปต่อแต่มีอีกทางนึงถ้าเราไปรถบัสเราต้องเข้าไปที่สถานีอ่าฮากาตะ
อืม
แล้วตรงนั้นอ่ะจะมีรถบัสน่าจะอยู่แพลตฟอร์มที่สิบเอ็ดนะที่ดูมาแต่เราเลือกไปรถไฟ
A few moments later.
มาถึงตรงสถานี Airport Line แล้วนะมันก็จะมีทางให้ไปไปตามทางเลยเขาจะเขียนว่า bus ไปอินเตอร์แล้วก็ bus ใน domestic เราไปอินเตอร์ตอนนี้เราอยู่บน shuttle bus แล้วนะ shuttle bus เนี่ยเราจะนั่งประมาณสิบห้านาทีนะมันแก่ลงมาละสุดท้ายเลย <laughs> ลุงลุงนี่ shuttle bus ที่มาพามาอาคารอินเตอร์นะ gate เปิดแล้วไปตอนนี้เราอยู่บนเครื่องกันแล้วนะกำลังจะกลับกรุงเทพแล้ว